วิเชษบินมาลาครับ โชคพอยหลงหลินครับนเรศฟาร์ม มาแล้วครับโอ้โห ลอยสวยจริงๆครับ ลอยแล้วเซมาแล้วเบรกไม่อยู่แล้วก็โดนตาเอ๋เงี้ยนะโอ้โห ไม่ใช่ตาเอ๋วะ ไม่ใช่นี่วะ ไอหมอนี่วะ ตาเอ๋ยังไม่ตื่นหรอกลืมไปตาเอ๋ตื่นสายสิบเอ็ดโมง มาแล้วครับ มาดูอีกสอง table top ครับ สอง table top ครับฟับเขาให้ โอ้โห ขับ spin ดีเหลือเกินครับสำหรับ โช้คพอยต์กันนี้ โช้คอัพโปรเฟนเดอร์ครับ โช้คอัพโปรเฟนเดอร์ครับเซ็ตโดยโช้คพอยต์ครับเซ็ตโช้คพอยต์เมื่อวานมาเซ็ตโช้คให้เรียบร้อยดูผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ อ่า เรียบไป ตอนนี้เขาบอกว่าร้านงานเยอะมากโดดลอยอีกแล้ว
เช็คหนึ่งสองเช็ค one check two check check เช็คหนึ่งสองเช็คเช็ค
เปิดกลับเข้ามา
หนึ่งเช็ค one check two check
ออกมากดเวลาแล้วครับ
หนึ่งเช็ค one check two
วิเชษบินมาลาแพ้บิน
เช็คเช็คเช็คหนึ่งเช็ค ไม่กว้าง นุ่ม